สวัสดีครับ พบกับโค้ชจีโอช่อง Swim for Life วันนี้มาติดตามการฝึกซ้อมการว่ายท่าผีเสื้อของโค้ชนะครับ เป็นการฝึกซ้อมนะตามโปรแกรม สิบหก สัปดาห์ เป้าหมายก็คือว่ายผีเสื้อ ระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร ได้ภายในเวลา หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ซึ่งตามโปรแกรม สิบหก สัปดาห์ ใน สาม สัปดาห์แรกโค้ชจะต้องใช้ต้องฝึกว่าย main set สิบ เที่ยว ห้าสิบ เมตรผีเสื้อนะครับ แล้วในสัปดาห์ต่อๆไปก็จะเพิ่มระยะทางขึ้นเรื่อยๆ จนในช่วงสุดท้ายของการฝึกก็จะเป็นการฝึกที่เต็มระยะ หนึ่งร้อย เมตรท่าผีเสื้อนะครับ วันนี้เป็นการฝึกในสัปดาห์ที่สาม แต่ละสัปดาห์โค้ชก็จะฝึก สาม วันนะครับ คือจันทร์พุธศุกร์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่สามแล้ว ซึ่งจะต้องฝึกที่ สิบ เที่ยว ห้าสิบ เมตรผีเสื้อนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีคือโค้ชก็สามารถทำเวลาได้ดีขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นการทำเวลาที่ดีที่สุดในระยะ ห้าสิบ เมตรที่ซ้อมมานะครับ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้ถือว่าทำเวลาได้ดีที่สุด โค้ชกางผลการบันทึกการฝึกซ้อมเลยนะครับ จากการซ้อมว่าย สิบ ครั้ง เวลาที่ใช้เฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ด วินาที ส่วนจำนวนสโตรกแขนที่ใช้คือ สิบห้าจุดสาม ครั้ง จำนวนการเตะขา streamline เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสาม ครั้ง ซึ่งตัวเลขทั้งเรื่องเวลาและจำนวนสโตรกแขนรวมถึงการจำนวนเตะขา streamline ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดตั้งแต่ฝึกซ้อมมา สาม สัปดาห์นะครับ วันนี้เวลาที่ดีที่สุดที่ทำได้คือ หกสิบห้า วินาทีในการฝึกซ้อมครั้งที่ ห้า และครั้งที่ หก ส่วนเวลาที่ทำได้ช้าที่สุดคือ หกสิบแปด วินาทีนะครับ โค้ชก็จะเอาตัวเลขของวันนี้ไปเปรียบเทียบกับ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตามตารางนี้นะครับ วันนี้คือบรรทัดล่างสุดคือ week สามขีดสาม นะครับ ตัวเลขอยู่ที่ หกสิบหก จุดเจ็ด วินาทีนะครับ เวลาที่ใช้ ส่วนจำนวน stroke อยู่ที่ สิบห้าจุดสาม streamline kick อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสาม ทุกตัวเลขถือว่าดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาถือว่าการฝึกซ้อมมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าการฝึกซ้อมเนี่ยถ้าเรามีการบันทึกผลการฝึกซ้อมอยู่ เอ่อทุกครั้งเนี่ย เราจะเห็นพัฒนาการได้เลยอย่างที่โค้ชทำอยู่นี้นะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเสียเวลาในการที่จะต้องมานั่งเก็บข้อมูลบันทึกผล แต่ว่า มันได้ประโยชน์ในการเอามาประเมินแล้วก็ เอ่อหา จุดที่จะต้องพัฒนาต่อไป เวลาที่ทำได้วันนี้ หกสิบหกจุดเจ็ด วินาทีที่ดีกว่าทุกครั้ง โค้ชคิดว่ามันเป็น อานิสงส์ที่เกิดจากการที่ เราฝึกว่ายน้ำอยู่เป็นประจำแล้ว เอ่อร่างกายเราเริ่มมีการสะสมความแข็งแรงมากขึ้น ความแรง ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่มีมากขึ้น มันก็ทำให้การว่ายดีขึ้น รวมถึงการรักษาระเบียบร่างกาย การทำให้ วงรอบของการว่ายผีเสื้อเป็นไปอย่างสมบูรณ์ อาศัยความได้เปรียบในช่วงของการไหลตัวของของการว่ายผีเสื้อ ไม่เร่งจังหวะที่จะดึงแขนมากเกินไป มันทำให้การว่ายก็มีประสิทธิภาพนะครับ ในสัปดาห์ต่อไป โค้ชก็จะต้องว่ายระยะ หกสิบแปด เมตร ซึ่ง โค้ชก็ยังรู้สึกเครียดอยู่เหมือนกันว่าจะว่ายไหวหรือเปล่า แต่ว่า มันก็เป็นความท้าทายที่ คิดว่าถ้าเราตั้งใจว่าจะว่ายให้ได้ถึงร้อยเมตรเนี่ย ระยะทาง หกสิบแปด เมตรสำหรับสัปดาห์หน้า มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องผ่านไปให้ได้ มันก็เป็นความสนุกสนานของการว่ายน้ำนะครับ เพราะถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายอะไรไว้เลยเนี่ย ว่ายไปเรื่อยเปื่อย มัน มันน่าเบื่อนะครับ คือถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้มันก็จะมีความท้าทาย เกิดความเครียดเล็กๆว่าเราจะทำได้หรือเปล่า แต่ถึงแม้ว่าจะทำไม่ได้นะครับ ก็อย่าไป ถึงกับเครียดมากนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราพยายาม มันก็น่าจะได้นะครับ ในระหว่างนี้ที่มีการฝึกซ้อมในสระโค้ชก็พยายาม เพิ่มความแข็งแรงของร่างกายกล้ามเนื้อด้วยการเวทเทรนนิ่งนะครับ การ weight training เนี่ย มันทำให้ กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันมีมากขึ้น ทำให้พลังของการว่ายของการ จ้วงแขน นะครับ การตีขามันก็จะมากขึ้น ก็พยายามทำโดย เอ่อโค้ชก็พยายามจะเอาคลิปของการฝึก weight training มาลงเป็นระยะระยะนะครับ ก็ต้องเอ่อติดตามการฝึกซ้อมต่อไปนะครับว่า โค้ชจะสามารถว่ายได้ไหมในระยะทางที่มากขึ้นกว่านี้นะครับ ถ้าชอบช่องนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจแล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ